สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาหูจักใส่เสียกันหนาวตัวนี้ไหม โอ
โอ้ไปละ
้
มื้อเช้าวัดได้สิบห้าองศา
กองว่าเสียหนาวเป็นค่ะท่านผู้ชม แสดงว่า หนาวอีหลี
หนาวจริง
ค่ะ กองว่าเสียใส่ครีม แสดงว่าอยากหน้าขาวอีหลี
เปลี่ยนแปลงอีหลีครับผม
เพราะว่า น้ำเสียอยู่กับเพิ่นเฮาบอกหยังเพิ่นสิบ่เอาเดิค่ะ อันแบบว่าหนาจังซี่เนาะเฒ่าเนาะ
ครับ
เพิ่นจะปล่อยของเพิ่นไปจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทักท้วงมาคือบ่ซื้อครีมให้ผัวใส่ในน้ำเสียเพิ่นก็บ่ใส่น้ำเสียใส่อันซื้อมาให้เนาะ
แม่น อีกอย่างใส่ไปแล้วก็ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็กลับมาเป็นคือเก่าครับ
<laughs> บัดนี้กลับบัดนี้ใส่ดิบัดนี้
แม่นใส่แล้วก็ ใส่ดีเด้อครับผม
พ่อเพิ่นหน้าขาวหน้าเกลี้ยง เพิ่นขยันดิค่ะท่านผู้ชมบัดนี้อีหลีเนาะเฒ่าเนาะ
ใส่เป็นประจำเลย
อืมคือจังเพิ่นหนาวจังซี่ <laughs> เอาแซวกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่า เอฟ ซี ก็รู้นิสัยอยู่แล้ว เอาคลิปนี้น้ำเสียจะนำเสนอแนวทางเลขของ
คนบางระจันครับ
ค่ะ
คนบางระจัน
คนบางระจัน
หลักสิบล่างเด้
ค่ะ
ครับ
งวดว่าหันบ่ได้ลงเป็นหยังค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเปิดสองตัว มีตัวใดเถาหัน
ว่าหันนี่แปดกับเจ็ดที่เพิ่นเปิดก่อนเด้
ค่ะ มันมีสามตัวบัดนี้น้ำเสียกลับไปถาเนาะเถา
ครับ แม่น
บัดนี้ แต่วันไปรักหน่วยเนาะเถา
ครับไปลักหน่วยแต่ว่าก็เป็นเลขติดรางอยู่ครับ
แม่นเปิดสองตัวก็คือเจ็ดกับแปดค่ะ น้ำเสียก็เห็นคือกัน เพราะว่าถ้าสามตัวคุยกันกับ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เอาถ้าเพิ่นบ่ส่งสามตัวให้น้ำเสียก็จะบ่ลงเนาะ
ครับ
ค่ะ เอ่อเข้าเสย
เขามาอยู่มาเจ็ดอยู่ครับ
แต่ว่ามันไปหลักหน่วย
ครับ
ค่ะ เอาขอบคุณแนวทาง คนบางระจันขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
มาแล้วค่ะท่านผู้ชม มาแล้วเปิดสามตัวพร้อม
ครับ
ค่ะ เปิดสามตัวพร้อม ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาไว้ใส่ละเท่า
ไว้ศาลา ศาลารับทรัพย์
สารารับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยครับผม
นี่
เลขล่างคนบางระจันหนึ่งธันวาคมหกสิบแปดเด้อครับผม
ค่ะ
หลักสิบล่าง ศูนย์สองสี่ครับ
เห็นอยู่ดีเนาะเถ่าเนาะ
โอ้ชัดเด่น
อืม
ศูนย์สองสี่
บ่บ่บ่ได้เอากล้องเข้าไปใกล้อะนะ
ครับ
ชัดอยู่ดีเนาะแม่เนาะเพราะว่า มันเขียวหมดนะ
แม่นแล้วก็เด่นที่ กระดาษสีขาว
นี่ค่ะท่านผู้ชม คนบางระจัน ติดสองอีกเถ่า
แต่ว่าก็ระวังเด้อเพราะว่า
อืม
หน่วยกับเพิ่นก็เคยไป
เพิ่นไปสองรอบไปที่เฒ่า
สองรอบแล้ว
อืม
ศูนย์สองสี่ติดสอง
เจ็ดแปดเนี่ยเฒ่า
เจ็ดแปด
เพิ่นไปหลักหน่วย
แม่น
บัดนี้มา
ล่าสุดนี่ก็
ล่าสุดสามเจ็ด
ครับ
นี่ค่ะ แต่ว่าไปหลักใดก็ ก็
อยู่ล่าง
ก็อยู่ล่างดีค่ะท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ ศูนย์นี่ดับของอาจารย์ใดเฒ่า บ่เป็นหยังเฒ่า
ศูนย์กับเลขล่างบวกกัน สามเจ็ด
แม่น
เหลือสองกับสี่
สองกับสี่ค่ะ ว่าแน่เพิ่นอาจจะปล่อยสี่อีกเด้ แต่ว่าข่อยฝันดิเฒ่า
เป็นยังไงบ้าง
เว้าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังเนี่ย
เอา
ข่อยฝันว่าเราไปซื้อตึก อีกแล้ว
ล่าสุดนี่บน
แม่น
ว่าหันกับว่าไปซื้อตึกก้อนนั้นนั่น
ไปซื้อตึกบัดนี้ตึกใหม่ตึกใหม่อยู่ดิเฒ่า
เออนี่ใครอยู่
ตึกใหม่บัดนี้ บัดนี้คนมาเช่าจอดรถดิบัดนี้
โอ้
พอเช่าจอดรถแม่ค่ะท่านผู้ชม เอ่อน้ำเชี่ยน น้ำเชี่ยเห็นรถ รถมันสั่นไหมเฒ่า
อืมรถสั้น
แม่น รถกระบะเด้ มันสั่น ข่อยข่อยข่อยย่างเบิ่งอ้อมตึกอยู่ รถจอดเป็นสิบเศร้าคัน รถกระบะสั่น บัดนี้คนก็เลยแล่นไปเบิ่ง คนก็เลยแล่นไปเบิ่งบัดนี้
ครับ
อัน มันบ่มีคนอยู่ในหันแหมค่ะท่านผู้ชม บ่มีคนอยู่ในหัน ก็เลยเบิ่งป้ายทะเบียนรถ แปด แปด สอง เก้า
แปดแปดสองเก้า
แปดแปดสองเก้าสี่โต แปดแปดสองเก้าแม่ค่ะท่านผู้ชม อยู่ข้างล่างเด้
อ่า
อยู่ข้างล่างตึก นี่แปดแปดสองเก้า เลขแปดแปดเคยมีอยู่บ่ คันว่าสองเก้ากับสองแปดเราก็เคยเห็นอยู่
แปดแปดนี่บ่แน่ใจเด้
อืม หรือว่า
เจ็ดเจ็ดนี่เรียบร้อยแล้ว
แม่น
แต่ว่า อย่าลืมไปขามโขงเด้อ กันไว้ก็นำ
อืม
เนี่ย
แปดแปด สองเก้าค่ะท่านผู้ชม
ติดอยู่ดิสอง
แม่น
ติดสองอยู่ดิ
สั่นบักแห้งเลยดิเฒ่า
ครับ
สั่น
จะซื้อความหมายจากอย่างนี่นะครับพี่น้องเนาะ
ก็ก็คิดก็คิดว่าเป็นรถเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็สิคิดอย่างเดียวล่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ยังจำได้อยู่ดิเฒ่า เลขข่อยก็จำได้ป้ายทะเบียน
อืม
แปดแปดสองเก้า นี่ค่ะท่านผู้ชม
ในในในความฝันนี่ คือไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถคือว่าคิดว่าจะให้เรียกกันบ่ มันเสีย
อัน จิตจิตข่อยเนี่ยเถาะที่ที่ฝันอยู่ตลอดนี่
อืม
บ่ถิ่มเลขจักเที่ยเนาะที่ผ่านมาแม่นอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮาบกมุ่นอยู่หั่นเนาะ
<laughs> แม่น
บ้านเฮาก็เลยฝันเกี่ยว อัน รถมันสั่นคือจัง น้ำน้ำเชี่ยเบิงสอบเบิงรายการนั้นผีอยู่แล้วเห็นไหม
ครับผม
บ้านนี้ผ่อนคลายเนาะค่ะท่านผู้ชม <laughs> รายการผีผ่อนคลาย
<laughs> คนค่ายครับ
<laughs> ค่ะเพราะว่าบางทีเฮาเฮ็ดงานเฮาเครียดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เครียดว่าเลขเฮาสิเข้าบ่อาจารย์ท่านนี้จังซั่นจังซี่ค่ะ เอ่อสำหรับน้ำเชี่ยกับกองมาเชียดิเนี่ยค่ะเครียด อันนี้เว้าเรื่องจริงอันนี้บัดนี้ ฝัน รถมันสั่นบัดก็สิไปเบิ่งทั่วไปทะเบียนรถผู้ใดจังสิแม่เฒ่าความหมายนะ
แม่น อ่ะ
แปดแปด เอ่อสองเก้าค่ะแปดแปดสองเก้า นี่ค่ะ
แปดแปดสองเก้า
นี่นะคะท่านผู้ชม เอาคลิปนี้เป็นแนวทางของคนบางระจันเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาไปหาลูกไส้ในเถอะ ลูกไส้คันไส้เสียนี่
เป็นยังยางบ่ออกบ่
ยังบ่ออก
โอ้ยเนาะ
เกือบพอกะใส่บ่ได้ค่ะท่านผู้ชม
ไป
เป็นหยังใส่เกือบบ่ได้
นั่นเนี่ย ใช้เลย ภาพตลอดเลยครับผมบ่ให้ใส่เกือบ
ลูกสาว เสียกะแก้ถอดดิเถอะ
ครับ พูดบัวขาว
อืม
มา
น่ะ บักลาลุกปะลุกบ่นี่
ไปลูกมามาไปไป
มามามา
ไปไปไปขึ้นบ้านเร็ว มาลูกเด็กมา
ปลาปะ ปะขึ้นเฮียน
ไปขึ้นบ้านไปลูกไป มาไปไปเอาไปเอาน้องไปเอาอายมา
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของคนบางระจันหลักสิบล่างเนาะ
ครับผม
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน ฝึกได้ดิ
ฝึกได้เก่งพร้อม เอากอดพ่อก่อนกอดพ่อ
อ่าสวัสดีก่อนก่อนพ่อเออ
กอดพ่อเออ ฝึกได้กอดกอดพ่อแน่นๆกอดพ่อแน่นๆเออ
มาก่อนแน่ๆก่อนแน่ๆ ก่อนแน่ๆ
บัวขาว เอากอดพ่อกอดพ่อเอากอดพ่อเออ
เอากอดพ่อเร็ว อืม
อันนี้แหละเอาใส่ละ เอาไปยัง สิไปตะทงไหมค่ะท่านผู้ชมสิไปตะหน้า
ผู้เฒ่า
อืมผู้เฒ่า เบิ่งแน่เฒ่า ให้ให้แม่ เอฟ ซี เบิ่งเนี่ย
ไปยังโรงพยาบาล
สิไปตะหน้านั่น สิลงไปพ่อใหญ่ปิดสวนไว้แล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะขายครีมค่ะ
ครับผม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเอ่อถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเบอร์ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเบอร์เฉพาะขายครีมค่ะท่านผู้ชมโทรมาได้โทรมาสอบถามก่อนค่ะว่าแม่นน้ำเชียกับเก่ามาเชียร์บ่ค่ะ
ครับ ครับ ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาไม่แน่เถ่า
นี่ครับ เอาศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่ง แแปดเก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาได้ครับพี่น้องบ่แม่นไอ
ค่ะ
ดี ไลน์ได้ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ เจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของครีมนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิจัดสบู่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ลดสบู่ค่ะ
แม่นสอบถามได้ครับพี่น้องเนาะในไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ลดกระหน่ำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับแม่น
ค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เอานี่ล่ะค่ะ เอ่อเซรั่มนี่เพิ่นก็ลดแล้วเด้
แม่น
ค่ะ
เพิ่นลดมากตั้งแต่เอามาขายแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ลดมาแล้วค่ะ เอ่อ สบู่กับเซรั่มนี่ใส่ดีนะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
ครับ
เอ่อใส
แม่นเกลี้ยงออกครับพี่น้องเนาะใสออก
ค่ะ ฝ้ากระจางค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับชุ่มชื่นตลอดครับผม
แม่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี น้ำเชียเอาไปใส่แล้วค่ะ เพิ่นว่า มันนุ่มหน้าดีขึ้นเด้อน้ำเชีย
แม่น
เพิ่นว่าก็ใส่ได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครีมขมิ้นเด้อครับผม
ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
ไนท์เดย์ครับก่อนนอน
เดี๋ยว เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้เด้เฒ่า เพิ่นว่าใส่ตัวนี้เวลาใดอ่าเช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เช้าเย็นเซรั่มค่ะ
ครับ
ถ้าตอนยามมื้อคืนทาเซรั่มแล้ว ต่อด้วยครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครีมขมิ้นค่ะ ทาบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทาเฉพาะยามมื้อคืนเด้อค่ะ ก่อนนอนค่ะ อันนี้เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนแต่งหน้า
ครับ
เนาะ
แม่น
ก่อนทาแป้งแล้วแล้วก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี บ่มีครีมกันแดดก็ใส่แป้งตลับก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสามอย่างนี่ เอฟ ซี เป็นนี่เป็นยอดฮิตเราได้เท่า
ครับผมสามอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามอย่าง ยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เอานี่ครับพี่น้องเนาะ
เอา ค่ะ
ผิวแตกผิวแห้งกร้านครับผมบำรุงด้วยเซรั่ม
<laughs> ค่ะ
อ่าน้ำหอมพร้อมนะครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผมครับนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาครีมตัวนี้ก็มีฝาด้วยค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยแกะให้เบิ่งค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ
แม่นลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับใช้ดีจริงกับไม่ใช่กับน้ำเชี่ยกับลองมาครับผม
ค่ะ ค่ะ เนียนดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจกะให้ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ